ตัดภาพมาบิตคอยคอบิตคอยช่วงนี้ก็อย่างที่คุณลุงทราบฮะแบบแกว่งตัวแกว่งไปแกว่งมาตอนนี้ภาพใหญ่อาจจะไม่กลัวแต่ภาพย่อยหลายคนเริ่มกังวลคุณลุงฟันธงหน่อยครับบิตคอยเป็นยังไงครับ
ภาพใหญ่นะมันมาจาก ไม่ถึงดอลลาร์
ครับครับ
มาอยู่ที่อะไรเนี่ย 40,000 ดอลลาร์
ครับ
นะฮะ มันก็มหัศจรรย์แล้วมันจะไปไหนช่างมันเถอะต่อไปนี้ มันกำไรจะไม่รู้จะยังไงล่ะนะแต่คนเล่นตามระบบมาแต่แรก
เออ เออ อ่า
นี่เรามาดูนะฮะ เวฟเขาเนี่ย1 2แล้วมันจำเป็นต้องมี3 4มัน1 2แล้ว7
ครับ
8ไม่ได้อะการนับเลขมันต้องมี3 4 อันเนี้ยมัน1
อืม
2มันหา3 4ของมันอยู่
ครับ
3 4รู้ว่าเป็น sideway ABC ยกก็นี่ฮะ
อืม
3 A B C ยกเนี่ย
อืม
ชัดเจนอ่ะมันเป็นลักษณะน่าจะเป็น3 4
อืมอืม
ถ้า3 4ตรงนี้นะฮะถ้ามันจบแล้วขึ้นเขียวไปตรงนี้นะถ้ามันเขียว break out เรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้ก็เป็น4
ครับ
1 2 3 4แล้วตามมาด้วยอะไรล่ะครับต้องไปถามหลานที่อยู่อนุบาล มันก็จะนับให้ฟัง
<laughs> มันจะขึ้นไปห้าใช่ไหมฮะมันจะขึ้นไปห้าใช่ไหมเออเออ
1 2 3 4 5เห็นไหม 5นี่ยังไงก็สูงกว่า3
ครับ
เพราะฉะนั้นการขึ้นครั้งนี้ยังไงก็สูงกว่า 70,000 เนี่ย 60,000 70,000 เนี่ย
อืม
ก็บิตคอยมันขึ้นทีละหมื่น 20,000 30,000น่าจะเฉยอ่ะการขึ้นครั้งนี้ก็เห็นแสนละครับ
โอกาสที่มันโอกาสที่ยกจุดต่ำสุดที่มันสูงขึ้นตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันจะหลุดลงมามีไหมครับคุณลุงครับ
มีครับแต่ว่าไม่ possibility
ความน่าจะเป็น
ถามว่าโอกาสเนี่ย นะฮะ ไม่ใช่ความน่าจะเป็นความเป็นไปได้
ความเป็นไปได้ประธานโทษครับ
มีครับมีครับแต่ probability ไม่มี
อ๋อ
นั่นมันความน่าจะเป็นเข้าใจไหมฮะไอ้สองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะฮะเวลาเราเรียนทางเทคนิคเราต้องคำนวณทั้งสองตัว
ครับครับครับ ฮะฮะ ฮะ
นะครับ possibility มันมีทั้งนั้นในโลกนี้ก็ถึงมีคำว่า black swan นะ
ครับ
จำได้ไหมฮะ black swan ที่มัน สิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นอ่ะมันเกิดจนได้อ่ะใช่ไหม black swan
อ่าอ่า
แต่เนี่ย probability ยากเพราะ A B C C เนี่ยมันยกขึ้น
ฮะ
เห็นไหมฮะยาก ข้อที่สอง ดูรายละเอียดของมัน นะ <laughs> There's a calm calm แปลว่าความสงบเรียบร้อยอ่ะ
อืม
There's a calm before the storm ก่อนที่มีพายุเนี่ยความยังเงียบเสมอนะ
อืม อืม
เนี่ยมันเงียบอยู่ตรงเนี้ยฮะ
แต่พายุที่คุณลุงบอกคือพายุดีก็คือมันจะขึ้นถูกไหม
จะขึ้นหรือลงไม่รู้ล่ะครับขึ้นหรือลงไม่รู้แต่ว่า 40,000 เนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่นี่นะครับตั้งแต่เดือนแจนนะ
อืม
เห็นไหมมันเหมือนเสร็จนะฮะมันไม่ได้ไปไหนเลยมันอยู่ที่ 40,000 เนี่ย
อืม
เห็นไหมฮะและการที่มัน sideway อยู่เรื่อยๆอ่ะ นะอย่างเมื่อวานที่คุณเอกบอกมัน sideway ออกไปทางขวาที่ผมค้านว่ามันออกซ้ายไม่ได้
ครับ คือมันออกซ้ายไม่ได้เพราะซ้ายมันคืออดีตมันเกิดไปแล้ว
ซ้าย ยังไงมันก็ต้องออกขวาครับ
เออเพราะอดีตขวาคืออนาคต
หุ้ นเนี่ยมันขึ้นหรือลงไม่รู้อ่ะเรารู้ว่ามันไปทางขวาแน่
ครับ ครับครับ
ขวามือ
<laughs>
เราก็ดูเนี่ยนะ มันเงียบสนิทมาเท่าไหร่แล้ว2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือน
ครับ
สำหรับบิตคอยน์นานมากนะครับ
อืม
เงียบอยู่ตรงนี้40,000เนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่
มันเงียบยังไง ความเงียบสนิทในเทคนิคเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีการเคลื่อนไหวแบบนี้
ครับ
มันแปลว่ามันไม่มี new high ไม่มี new low
อืม
เพราะฉะนั้นมันเงียบอยู่ในกรอบของ new high กับ previous high กับ previous low มันเงียบอยู่2
ครับ อืม
เดือน3 เดือนแล้ว
ครับ
ในช่วงที่เงียบเนี่ยนะฮะ นักลงทุนที่มีความรู้เขาจะเริ่มเก็บ position
อืม
เมื่อมีสัญญาณซื้อเขาก็เปิด long position
ครับ
มีสัญญาณขายเขาก็เปิด short position
อืม
มีสัญญาณซื้ออีกก็ long position อีก มีสัญญาณขายอีกก็
อืม
short position อีก
ครับ
ยิ่งนานเท่าไหร่นะฮะ position ของเขาก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น
อืม
ทั้ง long และ short
ครับ
เขาไม่กลัวเปิด long กับ short เนี่ยยังไงเขาก็ไม่เสียเงิน
อืมอืมอืม
มันเคาน์เตอร์กันเป็นศูนย์ตลอด
ครับ
แต่เมื่อถือไปนานแล้วสมมติมีอยู่2คู่3คู่4คู่5คู่แล้ว แต่ละคู่เนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือน double option ในตัวของมัน
ฮะ
คือถ้ามันเบรกขึ้นข้างบนนะฮะ short position โดน stop loss หมดเลย
อืม
long position ได้กำไร อุตลุดเลย
อืมอืม
เราได้กี่คู่ล่ะ กี่ตัวกี่ long ล่ะ ตอนนี้ได้ 2ละอาจจะ3 4 5 เพราะฉะนั้นการขึ้นครั้งต่อไปเนี่ยมันจะมหัศจรรย์รุนแรง
อืม อืม
เพราะมันนิ่งมานานพอสมควร
ครับ
ตอนนี้มัน accumulate ได้2
ครับ
double option แล้ว
ครับ
นะฮะ คือในวงการเขาจะวิธีการเล่นเขาจะ exotic หน่อยนะฮะ ถ้ามัน sideway ต่อไปอีกอาจจะได้3ได้4การที่มันอยู่เฉยๆเนี่ยนักเทคนิคก็ไม่กลัวเลย เพราะเราหัดกันแล้วนั่งเฉยๆนั่งเป็นนะ
ครับ อืม
แต่พอมันเบรกเนี่ยนะฮะรุนแรงแน่ อันนี้มันจะมีโอกาสเบรกเนี่ยมันเบรกแน่นอน
อืม
มันจะเบรกขึ้นหรือเบรกลง
ครับ
เราก็ดูลักษณะของ 3 4 เนี่ย probability ถ้าเบรกนะฮะ
ครับ
90% มันเบรกขึ้น
อืม
ถ้าเบรกลงก็แปลว่าตรงนี้มันยังไม่จบ 4 มันลงมาย้ำจุดเดิม
อ่าแต่ 90%น่าจะเบรกขึ้น
ต่ำกว่าเดิมอีกนิด อีกนิดนึงเนี่ยเพื่อจะย้ำ
90% ครับ
C ให้ได้ตรงเนี้ย
ครับ
นะ ABC เนี่ย เพราะฉะนั้นกว่า 90% เราคิดว่าน่าจะเบรกขึ้น
ครับชัดเจน
แต่เราก็ต้องป้องกันตัวเองของเราไว้ โดยการเปิด Double Option ในช่วงนี้ไว้
ครับ
ไม่ใช่ถือ long อย่างเดียว
อืม
เพราะถ้าหัวมันลงเราขาดทุนย่อยยับ
ครับ
ใช่ไหม นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องบิตคอยน์ก็เหมือนเสร็จนะฮะ
ครับ ชัดเจนครับ
ตอนนี้ก็นั่งเฉยๆรอ
ครับครับชัดเจนครับคุณลุงครับเช้านี้ขอบคุณมากจริงๆครับเวลาน้อยครับมาฟันธงทั้งตลาดหุ้นไทยทั้งบิตคอยน์ขอบคุณมากครับคุณลุงครับขอบพระคุณครับ
โอเคครับครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ